สวัสดีค่ะ พบกับโบอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องเซลล์มาช่วยขายรถนะคะ วันนี้นะคะโบก็มามีรถสวยๆนะคะ มารีวิวอีกเช่นเคยนะคะ ประจำสัปดาห์นะคะ บอกเลยว่าวันนี้รู้สึกว่า สว่างตามากๆนะคะ กับเจ้ารถคันนี้นะคะ เป็นคันอื่นไม่ได้เลยนะคะ วันนี้ขอเสนอเลยนะคะ รถเข้าใหม่สดๆร้อนๆนะคะ ตัว NISSAN MARCH นะคะเครื่อง 1.2E ปี 2013 คันนี้เลยบอกเลยว่าสวยมากนะคะ สีเขียวเหนี่ยวทรัพย์เลยนะคะ ลูกค้า คือบอกเลยว่าคันนี้สภาพโดยรวมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีนะคะ หรือภายนอกภายใน แจ่มมากนะคะ เป็นรถเจ้าของมือเดียวน่าใช้และที่สำคัญเนี่ยเจ้าของเนี่ยใช้ทนุถนอมมากนะคะ เป็นเจ้าของผู้หญิงใช้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเจ้าตัว NISSAN MARCH คันนี้นะคะ ทั้งรอบคันภายนอกภายในนะคะ สวยน่าใช้มากน้อยเพียงใดไปชมกันเลย อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ ออกแบบมาคือที่เราหลักๆ แล้วเราจะเรียกกันเหมือนคล้ายๆเป็นกบเคโลนะคะ เจ้าคันนี้บอกเลยว่าเหมือนกบมากนะคะ กบตัวเขียวนะคะ แล้วก็ด้านหน้าของเขาเนี่ยจะออกแบบมานะคะ ตัวหลอดโคมไฟเนี่ยอันนี้คือเดิมแท้นะคะ จากศูนย์ยังไม่ได้มีการแกะนะคะ เปรียบเสมือนตัวนี้เหมือนตากบเลยนะคะเนี่ยถ้าเรามองจริงๆ คือคันนี้บอกเลยว่าน่ารักนะคะ ด้านหน้านะคะออกแบบมานะคะ มีในส่วนของตัวกระจังโครเมียมนะคะ แล้วก็ช่องระบายรูอากาศนะคะ ทั้งด้านบนด้านล่างนะคะ แล้วก็รองรับด้วยตัวพลาสติกอย่างดีนะคะกันความร้อนนะคะ ไม่ละลายไม่มีการเสื่อมสภาพแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโลโก้นิสสันนะคะ ตัวโลโก้นี้ก็จะเป็นกระจังโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ อย่างเดิมไม่มีการแกะเลย ด้านล่างของเขานะคะ ด้านล่างของเขาออกแบบมานะคะ จะเป็นช่องระบายอากาศนะคะ อันพลาสติกอย่างดีกันความร้อนนะคะ อันนี้ก็คือมันสามารถเสริมเป็นไฟตัดหมอกก็ได้นะคะ ลูกค้าสามารถเอาไปเสริมเพิ่มเติมได้ คือเขาจะมีช่องบล็อกตัวนี้ค่ะ เราสามารถตัดแล้วก็ใส่หลอดดวงไฟเอาไว้ได้ เวลาไปเสริมเป็นไฟตัดหมอก อันนี้ก็ใช้งานได้นะคะ เชื่อมต่อได้เลยเขามีช่องมาให้เราเรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าคันนี้สีนะคะ สีเนี่ยเป็นสีเขียวเขียวอ่อนๆนะคะ แล้วก็สีเนี่ยสีสภาพเดิมนะคะ รถเนี่ยสีเดิมเลยนะคะ ล้อตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นตัวล้อแม็กนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวยางขอบ 15 นะคะ ยางยังใหม่นะคะ ตัวนี้ดูด้านลิ้นหน้ายางเนี่ยยังเหลือไว้เต็มเลยนะคะ รถไม่ค่อยได้วิ่งด้วยนะคะ หลักๆ ตัวมือจับก็จะเป็นตัวโครเมียมเพื่อให้มันตัด กับเจ้าตัวรถนะคะ เพราะว่ารถเป็นสีเขียวแล้วก็ใส่ตัวนี้ให้มันดูตัดกัน smooth นะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวกันสาดที่ติดมาจากศูนย์นะคะ อันนี้ก็ยังคงสภาพที่ใช้งานได้นะคะ ยังไม่มีการหักอะไรนะคะ เจ้าตัว NISSAN MARCH ตัวนี้จะเป็นรถ5ประตูนะคะ ที่เราเรียกเป็นแฮชแบ็กนะคะ5ประตูก็คือประตูด้านหลังเนี่ยสามารถเปิดใช้งานได้ แล้วก็สามารถวางสัมภาระสิ่งของได้เช่นเดียวกันนะคะ บอกเลยว่าสวยนี่นะคะ ดูนะคะน็อตไม่มีขยับเลยคันนี้ไม่มีชนนะคะ ยังคงสภาพเดิม สีเดิมนะคะ สีเนี่ยค่ะสีเดิมอะไรเดิมหมด เจ้าของเดิมค่อนข้างที่ดูแลรักษารถดีมากนะคะ บอกเลยว่าสวยจริงค่ะ สวยจริงเลยคันนี้สีก็สวยจริงนะคะ รถสภาพเดิมนะคะ ไม่ได้มีการ ทำสีนะคะ เดี๋ยวนี้โบจิกให้ดูนะคะ เพราะว่าถ้ารถมีการทำสีเนี่ย มันจะจิกลงไปแล้วมันจะไม่คืนตัว แต่เนี้ยมันเนี่ยค่ะรอยจิกเนี่ย และเนี้ยมันคืนตัวมันเริ่มคืนตัวออกมาเท่ากับว่ารถคันนี้บอกเลยว่าฝั่งกระโปรงหลังเนี่ยไม่ได้มีการทำสีรอยอาร์ตรอยอะไรของเขาเนี่ยมันยังคงเห็นชัดเจนให้เราอยู่ให้เราดูอยู่ นะคะ ด้านหลังเนี่ยมันสามารถใส่ของได้ อันเนี้ยถ้าเราไม่มีความจำเป็นเราสามารถแกะได้นะคะ แกะออกได้เลยนะคะ จะเอาไว้ในรถหรือว่าจะเอาไว้ด้านหลังก็ได้ สามารถวางสัมภาระได้ แล้วที่สำคัญเบาะเนี่ยก็สามารถ ปรับระดับ พับเอนลงไปได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่ นะคะพับเอนลงไปได้เหมือนกัน คือถ้าเกิดว่าเราจะ ใช้แค่คนนั่งสองคน ด้านหลังเราอยากจะวางของเนี่ยสามารถใช้งานได้เลยตามปกติ รถคันนี้ไม่มีติดแก๊สนะคะ คู่มือยางอะไหล่นะคะ ยังคงครบบล็อกด้านล่างนะคะ บอกเลยดูนะคะ ไม่มีการโป๊ใหม่ ไม่มีการทำอะไร QC Art ช่องเดิมอะไรเดิมหมดทุกอย่างนะคะ รถไม่มีติดแก๊ส รถไม่มีโดนแน่นอนนะคะ คันนี้ซื้อไปเนี่ย สบายใจหายห่วงได้เลยว่าได้รถดีแน่นอน และที่สำคัญอ่ะ เจ้าของเนี่ยเดิมเนี่ยเป็นผู้หญิงใช้ด้วยนะคะ ค่อนข้างที่เขาดูแลรักษา แล้วเนี่ยตัวเนี้ย มันได้มาเป็น เขาหุ้มหนังทั้งหมดเลยทำมา คือรถคันนี้บอกเลยว่าสวยจริงนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่ปัด น้ำฝน เวลาฝนตกเนี่ยมันก็สามารถใช้งานได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโลโก้ของเขาเลยนะคะ มาตรฐานตัวนี้ก็คือจะเป็น NISSAN MARCH นะคะ ถ้าเราเห็น ตัวนี้เครื่อง 1,200 ซีซี คือว่าประหยัดน้ำมันมากนะคะ บอกเลยว่าเราขับไปเนี่ยระยะทางไกลเนี่ยมันสามารถขับได้นะคะ ขี่ปกติเหมือนกันนะคะ ก็คือหลักๆแล้วเราขี่คันนี้น่าจะเติมน้ำมัน 20 กิโลเมตรตรงนี้ได้เลยนะคะคันนี้ อันนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวเราแกะอันนี้โบแกะเลอะไปหน่อย แกะ ดูให้ดูว่าสีเดิม รอยเดิมเม็ดอาร์ตเดิมเห็นไหมคะว่ามันคือ รถเนี่ยค่ะสีมัน สภาพเดิมเลยของเจ้าตัวรถคันนี้มานะคะ อันนี้ก็คือแกะให้ดู โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านห้องเครื่องของเจ้าตัวคันนี้กัน คันนี้คือสีรอบคันคือผ่านเลยนะคะ คือเอามาเนี่ยมันไม่ต้องทำอะไรแล้ว คือสามารถล้างตั้งขายได้เลยจริงๆนะคะคันนี้สภาพคือสวยมากนะคะ บอกเลยว่าสวยจริงนะคะ คือบอกเนี่ยค่ะบล็อกก็คือเป็นบล็อกเครื่องเดิมนะคะคันนี้บล็อกเครื่องเดิมยังไม่มีการแกะเปลี่ยน ดูนะคะไม่ว่าจะเป็น รอยอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังคงเดิมนะคะ ไม่มีโดนนะคะรถไม่มีโดนนะคะ เพราะว่าหลักๆแล้วรถมีโดนเนี่ยคานหน้ามันจะบุบแล้วก็ตัวคานเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือรถเนี่ยมันจะยังคงสภาพเดิมนะคะ ไม่มีการแกะ ในส่วนน็อตของคานหน้าไม่มีนะคะ รถเดิมแบตเตอรี่ ใช้ได้นะคะ อยู่ในมาตรฐานเกณฑ์ที่ใช้ได้ปกตินะคะ เครื่องก็เครื่องบล็อกเดิมนะคะ ทุกอย่างเดิมแล้วก็ที่สำคัญดูแลเจ้าของดูแลสะอาดนะคะ รถในสภาพที่ห้องเครื่องไม่ช้ำด้วยนะคะ คือ หลักๆปัจจัยถ้ารถเราจะดูเราต้องดูแบบที่ห้องเครื่องว่าเจ้าของเขาค่อนข้างดูแลรักษา คืออันเนี้ยเขาดูแลรักษาก็คือค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ อันนี้ก็ยังคง เดิมนะคะซีลเดิมนะคะเนี่ยค่ะตาปั๊มคือเนี้ยรถมันไม่ได้ทำสีถ้าทำสีเนี่ยมันจะไม่เห็นละ พวกรอย QC เหลี่ยมกลมอะไรก็ยังคงอยู่ครบมอกนะคะ ตัวนี้มอกมันเป็นติดกับตัวรถเลยนะคะ แกะไม่ได้นะคะ มันก็ยังคงอยู่ในสภาพเดิมของคันนี้เลย นะคะ สวยมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ รถหลักๆเจ้าคันนี้มันก็ไม่ได้มีออปชันอะไรมาก แต่ว่าสำหรับคนที่กำลังมองหารถเล็กๆนะคะ ไม่ว่าจะลองไว้ซื้อให้ลูกขับลองใช้ดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แนะนำคันนี้มัน ขี่เข้าออกง่ายนะคะ เพราะว่ามันเป็นรถที่การขับขี่สมรรถนะในการขับเนี่ยไม่ได้ยากไม่เหมือนรถใหญ่นะคะสำหรับคนที่กำลังหัดขับรถนะคะ หรือว่าเป็นนักศึกษาจบใหม่วัยทำงานผู้หญิงผู้ชายก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ กับเจ้าตัว NISSAN MARCH คันนี้นี่เลยคันนี้บอกเลยว่าสวยมากคือที่สวยนะคะ ภายในเนี่ยเขาหุ้มเป็นเบาะหนังทั้งหมดแล้วนะคะ เบาะหนังภายในสีน้ำตาลนะคะ สวยแล้วก็ดูแลรักษาได้ สะอาดนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่ดูแลรักษาง่ายด้วย คือซื้อไปเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าสกปรกเลอะเทอะคือเปียกน้ำสามารถเอาผ้าเช็ด ง่ายๆเลยนะคะ ลองสตาร์ทนะคะ สตาร์ททีเดียวติดแปลว่าก็คือเครื่องยนต์นะคะ การทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ในสภาวะปกติและแบตเตอรี่ปกตินะคะ แต่สตาร์ทก็คือปกติเพราะว่าไม่ต้องสตาร์ทค้างไว้หลายทีนะคะ เจ้าตัว NISSAN MARCH คันนี้มันออปชันของเขาจริงๆแล้วค่อนข้างที่ใช้ง่าย แล้วก็การดูแลรักษาก็ง่ายด้วยนะคะ อย่างเจ้าตัวนี้พวงมาลัยเนี่ยอันนี้คือเขาก็หุ้มหนังมาให้นะคะ คือถ้าเราจะไม่ใช้เราก็สามารถแกะออกได้นะคะ เปลี่ยนเป็นลายอื่นก็ได้ แต่ว่าเจ้าตัวข้างในเขาก็ยังคงเป็นหนังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็คือยังมีรอยหนังจากโรงงานมาให้เหมือนเดิมนะคะกันพวงมาลัยลอกนะคะ แล้วก็มีในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยมีแอร์แบ็กให้นะคะ ก็ในส่วนของด้านคนขับนะคะ มีตัวแอร์แบ็กให้ แล้วก็โหมดการใช้งานของเจ้าตัวรถเนี่ยไม่ยากค่ะ แอร์ก็สามารถปรับระดับได้ตามองศาที่เราต้องการนะคะ อยากได้ความแรงความเร็วแค่ไหนก็มีถึงระดับให้จนถึง4ขีด4ระดับด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่แอร์เย็นมากนะคะ ไม่ต้องปรับระดับเยอะแค่2ระดับเนี่ยก็เย็นฉ่ำแล้วนะคะ แล้วก็เครื่องเล่นนะคะ เครื่องเล่นเนี่ยสามารถใส่ CD นะคะ ฟัง FM MP3 ได้หมดเลยนะคะนี่ค่ะเราแล้วแต่เราจะเลือกนะคะ แล้วก็มีโหมดให้เราเลือกนะคะ ต่างๆเราสามารถใช้งานได้นะคะบลูทูธนะคะ เชื่อมต่อ AUX ก็สามารถเสียบได้ช่อง USB มีช่องเนี่ยค่ะ ให้เราเห็นเลย อันนี้ก็คือสามารถ เล่นโหมดเลือกเล่นได้ตามความใจชอบได้เลย คือศึกษาไม่ยากคันนี้ แล้วก็บล็อกวางสิ่งของเนี่ยมันก็ง่ายๆเลย สามารถใส่วางแก้วได้นะคะ ระบบเกียร์ตัวนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะ ขับขี่ง่าย แล้วก็บล็อกใส่สิ่งของนะคะส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว ชาร์จที่เสียบบุหรี่หรือว่าจะเป็นเอามาเป็นเชื่อมต่อที่เสียบชาร์จแบตก็ได้นะคะ หรือจะเราเชื่อมต่อติดตัวกล้องอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เบาะตัวนี้ก็สามารถปรับเอนตามระดับองศาที่เราต้องการได้เช่นเดียวกันนะคะตัวนี้เนี่ย มันไม่ได้เป็นในส่วนของตัวไฟฟ้าอะไรก็คือเราสามารถปรับเอนได้ง่ายๆ ส่วนตัวกระจกนะคะ กระจกด้านคนขับตัวนี้มันจะเป็นกระจกในส่วนของกระจกปรับออโต้นะคะ คือมันเป็นตัวออโต้เลยนะคะ เวลาเราเอาขึ้นเอาลงเนี่ยนะคะ มันสามารถปรับได้เลย แต่ว่าด้านคนนั่งนะคะ ก็คือจะเป็นปรับระดับมือปกติ อันนี้โบปรับให้ดูเพราะว่าให้ทดสอบให้ดูว่ากระจกอ่ะ4บานเนี่ยมันใช้งานได้จริงนะคะ มันสามารถใช้ได้เลย ก็คืออย่างน้อยเนี่ยจะได้สบายใจว่าโอเคโบรีวิวให้ดูว่า รถคันนี้มันมาในสภาพที่มันพร้อมนะคะ นี่เลยปรับได้4บานเลย บอกเลยว่าสมรรถนะในการนั่งเนี่ย มันไม่ได้แคบ และมันก็ไม่ได้เล็กด้วยนะคะ คือเข้ามาเนี่ยข้างในคือกว้างนะคะ สามารถด้านหน้าเนี่ยนั่งได้ถึง2นะคะ ส่วนด้านหลังอ่ะก็นั่งได้ถึง3คนเลยเช่นเดียวกันนะคะ มันไม่ได้แบบว่าบีบให้เราอ่ะใช้คนนั่งน้อยมาก ก็คืออย่างน้อยเนี่ยไม่ต่ำกว่า5คนเนี่ยสามารถนั่งได้สบายๆเลยนะคะคันนี้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรถเนี่ย ค่อนข้างที่ สวยสภาพดี โดยรวมแล้วโบมองว่ารถมันน่าใช้นะคะ กระจก อันนี้มีนะคะ มี ด้านคนนั่งจะไม่มี จะมีในส่วนของด้านคนขับ แต่ว่านะคะมันอันเนี้ยมันน่าจะสามารถเปลี่ยนได้ ถ้าเกิดว่าโดยหลักๆ แล้วคนขับไม่ได้ใช้เนี่ย มันสามารถแกะแล้วไปใส่ฝั่งนู้นน่าจะสลับเปลี่ยนได้นะคะ โบไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนได้ไหม แต่ก็ น่าจะ <laughs> ไฟสามารถใช้งานได้นะคะ ไฟตัวเนี้ยมันจะเป็นไฟ เหมือนไฟ LED นะคะ สีฟ้า คือมันก็ถ้าเปิดในระดับเวลากลางคืนเนี่ย ความสว่างเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่สว่างแล้วก็ไม่ได้มัวสายตานะคะ ก็คือมันก็ยังเป็นสว่างให้เราได้เห็นนะคะ ภายในรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรนะเขาเรียกกำมะหยี่ด้านบนนะคะ ที่ ติดมากับรถเนี่ยคือสะอาดนะคะ ไม่มีริ้วรอยนะคะ ไม่มีในส่วนของขีดข่วนหรือทำให้มันมีสีมีอะไรอย่างเงี้ยไม่เปิดอะค่ะ ไม่เลอะเทอะ คือก็ ดูแลรักษาดีนะคะ และที่สำคัญเนี่ยคันนี้ก็ไมล์วิ่งน้อยด้วยนะคะ บอกเลย ค่ะเป็นไงบ้างเอ่ยกับเจ้าตัว Nissan March คันนี้บอกเลยว่าสวยน่าใช้จริงๆสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถเล็กๆนะคะ ให้ลูกใช้นะคะ หรือว่าเป็นนักศึกษาต้องการหารถไว้ใช้ขับขี่ไปเรียนนะคะ ก็เจ้าตัวคันนี้เลยและที่สำคัญราคาไม่ได้สูงด้วยนะคะ ขี่รถแบบนี้สบายใจแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยโบมารีวิวให้เห็นเลยว่าคันเนี้ยสภาพที่เข้ามาใหม่คือของเขาเนี่ยสวยเดิมน่าใช้แค่ไหนนะคะ ก็สำหรับลูกค้านะคะที่ติดตามนะคะ ดูช่อง YouTube กำลังหารถอยู่นะคะ ลองเข้ามาดูคันนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะดูผ่านช่องทาง YouTube เรานะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของช่องทางเพจนะคะ ของเต็นท์ TK Good Car นะคะ ทุกช่องทางสามารถดูได้ search Google หาก็ได้นะคะ มันจะมีให้ขึ้นให้เห็นเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญบอกเลยว่ารถของเราทุกคันนะคะ ได้มีการผ่านมาตรฐานการดูแลนะคะ การดูเข้าจากช่างผู้เชี่ยวชาญอย่างดีนะคะสำหรับที่จะนำรถเข้ามาแต่ละคันเนี่ยเราเช็คเราตรวจสอบอย่างดีเลยนะคะ มั่นใจได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นระบบภายในนะคะ ภายนอกรอบสีรอบคันช่วงล่าง เครื่องเกียร์ต่างๆ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะ เราพร้อมดูแลบริการทุกช่องทางทุกครบจบวงจรนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังสนใจไม่ว่าจะเป็น เขตปริมณฑลต่างจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็สามารถนะคะติดต่อเข้ามาได้ที่เต็นท์ TK Good Car นะคะ จะให้เราเซ็นไฟแนนซ์หรือว่าส่งมอบรถนะคะ เราก็ยินดีให้บริการนะคะ ทุกที่ทุกทางที่ลูกค้าต้องการนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจซื้อเงินสดนะคะ เราก็ยินดีนะคะ ราคานี้ราคากันเองด้วย แล้วก็บอกเลยว่าได้รถสภาพดีด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะคะ จัดไฟแนนซ์ก็สามารถจัดได้เต็มสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ บอกเลยว่าผ่อนสูงถึงได้ 84 งวดเลยทีเดียวกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคันนี้มันสามารถจัดได้เกินนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถอยู่ ต้องการออกรถและยังมีเงินเหลือเงินใช้เนี่ยนิดหน่อยเนี่ยก็สามารถจัดคันนี้ได้เลยนะคะ ผ่อนสบายๆไม่แพงด้วยนะคะคันนี้ตกผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง 72 งวด บอกเลยว่าโหว้าวเลยผ่อนเหมือนเราซื้อมอเตอร์ไซค์เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะคันนี้บอกเลยว่า รถสภาพสวยแล้วนะคะ ไมล์ยังใช้น้อยด้วยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้แอบกระซิบไมล์วิ่งแค่ 60,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ใช้น้อยมากนะคะ แล้วก็รถเนี่ย ไม่ช้ำด้วยสีก็ยังเป็นโครงสีสภาพเดิมนะคะ บอกเลยว่าช้าไม่ได้แล้วสำหรับคนที่กำลังหารุ่นนี้อยู่นะคะ กับเจ้าตัว NISSAN MARCH เครื่อง 1.2E ปี 2013 คันนี้นะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้านะคะที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ช่องเซลล์มาช่วยขายรถไว้ด้วยนะคะ เวลามีลง YouTube นะคะ ของเราจะมีทุกๆสัปดาห์นะคะ รีวิวรถให้ลูกค้าทุกๆรุ่นนะคะ สนใจรุ่นไหนสามารถแจ้งเข้ามาได้ทางช่อง YouTube หรือว่าเพจของเราก็ได้นะคะ ว่าอยากจะดูรถรีวิวไหนเนี่ย เราก็ยินดีพร้อมบริการแล้วก็มีรถเข้ามาใหม่เราก็นำเสนอรถสภาพดีๆ สวยๆ ให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากคันนี้บอกเลยว่ารถเนี่ย ใช้ง่ายน่าใช้ขับง่ายด้วยนะคะ โบเห็นแล้วโบยังอยากใช้เองด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นรถเล็กแล้วมันก็ขี่ ในทางที่มันแคบๆเล็กๆเนี่ยง่ายสบายใจหายห่วงไม่ต้องกลัวไปเบียดกับอะไรใครนะคะ ก็ฝากเจ้าตัวคันนี้ไว้ด้วยนะคะ กับเจ้าตัว NISSAN MARCH นะคะ เครื่อง 1.2E ปี 2013 ไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ลูกค้าได้ เข้ามาดูเข้ามาชมนะคะ รถที่เต็นท์เราเนี่ยเส้นทางเนี่ยมาไม่ยากนะคะ เต็นท์ของเราอยู่แถวถนนกาญจนาภิเษกตลิ่งชันนะคะ เต็นท์ของเราชื่อเต็นท์ TK Good Car นะคะ เต็นท์ติดถนนใหญ่เลยนะคะ search Google มาก็สามารถมาได้แล้วนะคะ เส้นทางมาไม่ยุ่งยาก รถของเรามีมากกว่า 200 กว่าคันให้ลูกค้าได้เลือกชม ตั้งแต่รถเล็กไปจนถึงรถใหญ่นะคะ บอกเลยปิดท้ายราคาให้ลูกค้าเลยสำหรับคันนี้อยากได้ราคาเท่าไหร่ดีนะ คันนี้นะคะจากหน้าร้านของเราจะตั้งขายอยู่ที่ 269,000 บาทนะคะ บอกเลยว่าติดต่อมาจากช่องเซลล์มาช่วยขายรถนะคะ ดูที่โบรีวิวบอกเลยเอาราคาพิเศษไปเลยอยู่ที่ 649,000 บาทเท่านั้นเอง ราคารถมากถูกแล้วและได้รถดีอย่างเงี้ยหาไม่ได้แล้วนะคะ เอาไว้นะคะ เจอกันอาทิตย์หน้า จะเป็นรถคันไหนมาเปิดโปรโมชั่น หารถสภาพดีๆ เข้ามาให้ลูกค้าได้ดูได้ชมกันอีก ก็ติดตามนะคะ อาทิตย์หน้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวโบจะมารีวิวให้อีกทีหนึ่งนะคะ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ NISSAN MARCH นะคะ 1.2e ปี 2013 ไว้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com